ท้องก็
สวัสดีครับพบกับLuiNee Channel ครับผม มากินอาหารเช้าครับพี่น้อง มาธุระ กับนางเอกหมู อาหารเช้าครับพี่น้อง ก็มีไอ้ข้าวโอ๊ตต้มใส่บักอื้อ แล้วก็มีไข่นะครับ
งานในเขากล้อง
ไข่แล้วก็
ถอดแว่นกัน
<laughs> ขนมปังครับ แล้วก็ไอ้ก็ต้มไอ้ก็มักกะโรนี
มักกะโรนี
ยายหมูครับยายหมู ยายหมูจีน มากับนี่ที่เด็ดครับ ลายชานะครับน้ำชาครับน้ำชาเนี่ยกินแล้วนี่โอ้ยดีดองดองครับ ไปพี่น้อง
ชานมร้อน
ไปเฮา น้ำมัน อันนี้ข้าวโอ๊ตเดี๋ยวพี่น้องอาหารเช้า ขนมปังยายหมูอ่ะ กินเลย
โอเคพอละขอกล้องละ
อ่ะ แซ่บหลาย โอเค เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม มาธุระน้องกระเบื้อย เนี่ยครับอาหารเช้า
หายมาลูก ให้ลงกรอบ
อาหารเช้าของคนฮ่องกงจืดๆนะครับ
ของนั้นนี่กินถอยมา สาวถึงตายแล้ว หนูแม่ฟันไหนของฟันกุ้งอ่ะ 我問佢等緊你翻到去你先走啦。應該細路，應該你見到那你唔去，喂，見到你翻到屋企你咪落街咯。
แซ่บครับ แซ่บซ้ำอาหาร แต่ก็บ่แซ่บเท่าตำบักหุ่งบ้านเฮานะครับพี่น้อง
啊，出太陽得啦，咁細路叫佢補習啊。嗯，拜拜。你嗯，拜拜。
คนหลายครับกินอยู่ร้าน เป็นกล่องทางนี้ดีกว่าครับทางนั้นมันทางนี้มันถึก ไทยมันถึกคน ฮ่องกงมันยังเป็นตาซังครับคน แซ่บ สองมือสองตีนนะยายหมูเจ้า อาหารเช้า ยัดลงไปเอายัดให้เบิด <laughs> โอเค มือหนึ่งถือกล่องพี่น้องมือหนึ่งกินนะครับบ่ถนัดปานใด ดีเขาตายยายมือ ไข่นะครับ
น้ำชา
น้ำชาบันนี่แซ่บ
ซ่อนเขาสดดีดีเนาะ
มันตองเลยมันเฮ็ดเป็นมันเป็นตรงลงดิ โอ้คืออิ่มแถบบัดนี้น่ะ มันเป็นแนวใดอะ ไปครับกินต่อ บ่ได้กินบ่ได้อิ่มละ เจ้าเลยเด้อ
ครับ
อิ่มอิ่มพี่น้องจำนี่ก็ได้ แม่มันอิ่มตัวเนี่ยครับน้ำชาเขาเนี่ย กินแล้วมันอิ่มครับเนี่ย
ชานม
มาตรฐานขนาดนะครับน้ำชาเมืองนี่ กินนี่บ่หลับบ่นอนทั้งมื้อครับเฮ็ดงานก็บ่เมื่อยครับ ใครเคยมาก็อาจจะรู้นะครับเนาะ หลายชา โอเคครับ คลิปนี้ก็ว่าสมีแล้วพี่น้องอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe LuiNee Channel นะครับ นี่ก็บ๊ายบายครับยายโมบ๊ายบาย โอเคครับผม ตัดไปเอง สวัสดีครับ